กลุ่มไทยรุ่ง เปิดตัว Car Subscription Eazy Car บริการเช่าใช้รถรูปแบบใหม่ โดยผู้ใช้งานสามารถเลือกรถยนต์ที่ต้องการ ทั้งรถยนต์ใหม่ป้ายแดง และรถยนต์มือสอง สามารถกำหนดระยะเวลาและอัตราค่าบริการด้วยตัวเอง สะดวกสบายด้วยระบบ Full Maintenance Service มีรถทดแทนเมื่อรถต้องเข้าศูนย์บริการหรือเกิดอุบัติเหตุ หรือสามารถเปลี่ยนรถใช้งานได้ตามโอกาสพิเศษ และเมื่อครบสัญญาเช่า ผู้ใช้งานสามารถซื้อรถจากผู้ให้บริการไปครอบครองได้ โดยในระหว่างใช้บริการ ผู้ใช้งานไม่ต้องเสียค่าเงินดาวน์ ค่าบำรุงรักษา และค่าประกันภาษี พรบ ผู้ที่สนใจบริการ Eazy Car สามารถสมัครสมาชิกผ่าน www.easycar-online.com Facebook easycar.th หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 091 725 6000